ตอบคอมเมนต์นี้นะครับ ต้องใส่ปุ๋ยใส่ดินดูแลไหมครับนะครับ คุณพี่คอมเมนต์นี้เขาหมายถึงอ่างที่ผมทำเป็นทุ่งสาหร่ายแบบเนี้ยนะครับ ต้องใส่ปุ๋ยไม้น้ำไหม แล้วก็ต้องใส่ดินปลูกไม้น้ำไหมนะ ส่วนตัวผม ผมไม่ใส่ทั้งคู่เลยครับ ที่ผมทำก็คือเนี่ยนะ เอาสาหร่ายเนี่ยจิ้มเข้าไปในรูของเซรามิกริงนะครับ แล้วก็ให้มันอยู่อย่างนั้นน่ะนะครับ แล้วก็ให้สาหร่ายมันเกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่เป็นจุลินทรีย์ปรับสภาพน้ำสำหรับเลี้ยงปลาสวยงามนะครับ แล้วก็ให้อาหารปลาอะไรปกติเลยครับ ที่ดูแลก็คือผมเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ ประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ครั้งละประมาณ 30-40% นะครับ สาหร่ายเนี่ยมันก็จะได้ปุ๋ยได้สารอาหารมาจากพวกขี้ปลานี่แหละครับ ขี้ปลาที่จุลินทรีย์เนี่ยมันย่อยสลายขี้ปลากลายเป็นไนเตรตไนไตรต์พวกเนี้ยครับ สาหร่ายเขาก็จะเอาไปกินแล้วก็ใช้ในการเจริญเติบโตได้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้ใส่นะ ก็ได้เป็นทุ่งสาหร่ายสวยๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครอยากทำอ่างทุ่งสาหร่ายสวยๆแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ ให้ความสำคัญกับเรื่องแสงนะครับ แล้วก็เรื่องอุณหภูมิของน้ำด้วยนะครับ